สวัสดีครับครับผมแบ็คกับ caster ผมนะอยู่เกม Totally Accurate Battle Simulator อีกเช่นเคยผมหลังจาก part ที่แล้วทุกท่านก็ให้การตอบรับอย่างดีครับผมนะไลค์บานเลยก็ตามสัญญาผมนะรับไปอีกคลิปเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปทุกท่านอาจจะได้ชมเกมนี้วันละคลิปเลยก็ได้ผมนะถ้าการตอบรับดีอย่างนี้จัดไปครับผม วันนี้เราจะมี challenge อะไรมาให้ผมทำบ้าง มาลองดูกันเลยดีกว่าครับผมนะอย่าให้เสียเวลา challenge นี้ค่อนข้างจะจัดทัพมาดีครับผมนะโหดูฝั่งสีแดงครับผมผมจัดตามที่เขาบอกมาแล้ว เป็นอะไรที่ดูแข็งแกร่งมากเลยนะ ตังค์ที่ใช้คือ แปดพันสามร้อยห้าสิบ ผมต้องคิดแผนรับมือให้ได้กับทัพนี้ ทัพนี้แกร่งมากเลยนะโห <laughs> ผมอาจจะผมอาจจะแพ้ทัพนี้ก็ได้เดี๋ยวผมต้องขอเวลาคิดก่อนแป๊บหนึ่งครับผม โอเค ผมจัดทัพผมเสร็จแล้ว ผมต้องจัดทัพนานมากเลยกว่าจะคิดวิธีจะล้มเขาได้ผมนะ ดูรูปทัพของผม หลายท่านบอกโหทำไมรูปทัพพี่แม่งสวยจัง เฮ้ๆผมเตรียมอะไรมาเยอะผมนะ โดยข้างหน้าเขาเอาบอสขี้ไก่ไก่กันหลบหลัง ผมเอาบอสขี้ไก่ไก่ไว้ข้างหน้าทัพผมเลยผมนะ ตรงนี้คือบอสขี้ไก่ไก่สองอันข้างๆนี้ก็คือเครื่องยิงธนูระเบิด อืมผมจะยิงเขาเอามาไว้ข้างหน้าเลยผมนะ เป็นแผนที่เสี่ยงอยู่แต่โอเค แล้วก็เขาจะเอารถม้ามาทลายปีกผม ผมเอาโล่พลโล่ที่อยู่ข้างๆนี้ไว้กันผมนะ ข้างๆปีกนี้คือพลโล่เอาไว้กันรถม้า แล้วก็ข้างหลังนี้คือพลหอกที่จะรอเสียบรถม้าที่ผ่านพลโล่มา ผ่านมาปุ๊บพลหอกเสียบปั๊บรถม้าตายแน่นอนนะผม อืม แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็เป็นปืนใหญ่อีกสองอันนะผมเอาไว้ยิงเข้าไปแสกเข้าไปใจกลางของทัพนั้น และตรงกลางนี้ก็รู้สึกเป็นซามูไรและก็ชาวนาเอามาเติมให้มันครบไปเฉยเป็น แปดพันสามร้อยห้าสิบ เท่ากันครับผม มาดูซิว่าทัพผมกับทัพเขาใครจะเก่งกว่ากัน ผมคิดมานานแล้ว ถ้าเกิดผมแพ้ก็ต้องยอมว่าทัพเขาแกร่งจริง แต่มาดูซิว่าใครชนะ โอเคมา อืม มา มาผมนะแล้วนี่ครับรถม้าเขาจะมาแล้ว อืม โอ้แต่ว่ารถม้ามันเสียบเข้ากลางครับผมนะผิดแผนผมไปหน่อย โล่ผมเลยไม่ได้กันเลยโหรถม้าเขาทำลายพวกแถวหลังของผมหมดเลย ธนูระบงธนูระเบิดผมยังเหลืออยู่ครับยังเหลืออยู่ตอนนี้ เดี๋ยวผมนะทัพของเขากำลังตีลุมตีบอสขี้ไก่ไก่ผมอยู่แต่นั่นเป็นไปตามแผนของผมอ้าว รู้สึกว่าคนผมหายไปหมดเลยเนี่ยโห กองทัพของผมหายไปเกือบหมดแล้วแต่ว่า ทัพโหตอนนี้กลายเหลือแค่ศึกการดวลกันระหว่างบอสขี้ไก่ไก่ผมนะเพราะตัวธรรมดารู้สึกว่าจะโดนไก่ตีตายกันหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้เลยกลายเป็นการต่อสู้ของบอสขี้ไก่ไก่ไป ใช่ไหมใช่ตอนนี้ทุกคนทั้งสองฝั่งต่างไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ผมหมดแล้ว โอ้โหสีแดงชนะครับผมนะ ผมอาจจะพลาดก็ได้ที่วางบอสขี้ไก่ไก่ไว้ข้างหน้าทำให้มันตายเร็วกว่าตัวของเขา สรุปแล้วมันกลายเป็นการดวลกันระหว่างบอสขี้ไก่ไก่ทัพทัพทั้งสองเราที่เราจัดมาเยอะๆเนี่ยตายห่าหมดแล้วนะเหลือแค่บอสขี้ไก่ไก่สองตัวแล้วก็กลายเป็นสีแดงที่ชนะไป ยินดีด้วยผมนะคุณชนะผม เฮ้ยโอเคยอมยอมยอมทัพนี้มันดูดีจริงอะ <laughs> โอเคไว้เจอกัน challenge ต่อไปแล้วก็มาถึงทัพนี้กันบ้างทัพนี้เป็นทัพที่เน้นการโจมตีระยะไกลครับผมนะไม่มีตัวไหนเลยที่โจมตีระยะใกล้กะว่าจะยิงอย่างเดียวใช่ไหม ผมว่าผมน่าจะหาวิธีการรับมือได้ น่าจะไม่ค่อยยากเฮ้ยโอเคมาโอเคผมจัดทัพผมเสร็จแล้วกองหน้านี่จัดไวกิ้งไปเยอะๆเลยผมนะผมจะเอาไวกิ้งบุกทะลวงทัพนี้เลยครับผมนี่คือข้างหน้านี่คือไวกิ้งทั้งนั้นเลยนะผมจะลองดูประสิทธิภาพว่าไวกิ้งมันจะเก่งอย่างที่ผมคิดไหมแล้วก็ด้านข้างนี่พลธนูยาวผมเอาไว้ยิงไกลๆและสองอันใหญ่ๆนี้คือปืนใหญ่ครับผมมาดูซิว่าทัพที่เขาเน้นการโจมตีแบบยิงไกลอย่างเดียวจะชนะทัพไวกิ้งของผมได้ไหมเรียกว่านี้ว่าทัพไวกิ้งครับผมนะโอเคมาอืม ไปเลยไวกิ้งวิ่งเข้าไปฐานม้าจะมาเร็วผมนะแต่ว่าไวกิ้งผมมีโล่อู้แม่งทะลวงไวกิ้งกูตายห่าหมดเลยอ๋อ เวรกรรมเพราะไวไวกิ้งผมยังไม่ตายผมนะอืมรอดจากฮาวาจามไม่ได้ตอนนี้ฮาวาจามเขาไร้ผลแล้วและข้างหลังของผมมีปืนใหญ่แล้วก็มีธนูยาวอืมไวกิ้งเข้าถึงตัวบนปืนตามแผนผมนะเอาเฮ้ยฟัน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 มันฟันมันไวกิ้งไวกิ้ง โหไวกิ้งเอาพลปืนได้ป่ะอืมอย่างนั้นเออเรียบร้อยไวกิ้งของผมทะลุเข้าไปถึงพลปืนอย่างที่ผมคิดไว้ผมนะนั่นคือผมว่าทำไมผมถึงใส่ไวกิ้งไว้เยอะและตอนนี้เขาเหลือแค่พลปืนอย่างเดียวโอ้โหโดนปืนใหญ่ผมยิงเข้าไปเต็มหัว ทัพนี้ผมชนะได้อย่างสบายครับผมเพราะผมอยู่แล้วเน้นการโจมตีไกลอย่างเดียวอ่ะโหผมแค่ใช้ไวกิ้งเข้าให้ถึงตัวเอาเยอะๆเพื่อเข้าให้ถึงตัวเข้าถึงตัวได้ก็จบผมนะพวกการยิงไกลทั้งหลายหมดสิ้นผมชนะได้อย่างง่ายดาย <laughs> challenge นี้ถ้าทางคนที่ท้ามานี่ถ้าทางจะรักในซามูไรมากผมนะจัดซามูไรมายี่สิบตัวแล้วให้ผมเอาตัวอะไรก็ได้มายี่สิบตัวใช่ไหม รักในซามูไรมากใช่ไหมอย่างนี้ผมต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เขารู้ว่าซามูไรไม่ได้เก่งขนาดนั้น <laughs> แต่รู้อะไรไหมครับผมอยากจะลองอะไรอย่างหนึ่งเอาเป็นว่าผมไม่คิดจะชนะอะไรมากผมอยากลองว่าซามูไรเนี่ยมันจะชนะคนธนูยาวได้กว่าถ้าเกิดในตามประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นดาบซามูไรจะสามารถผ่าไอ้ลูกธนูได้เว้ยผมอยากจะเห็นอะไรจำแรงแบบนั้นดังนั้นผมจึงจัดทัพธนูยาวยี่สิบคนมาสู้กับซามูไรยี่สิบคนของเขามาดูซิว่าใครจะชนะผมนะถ้าถ้าซามูไรเข้าถึงตัวผมได้ก็คงจะแพ้แหละแต่นี่เอาฮาผมอยากจะเห็นว่ามันเป็นยังไงโอเคมา มาผมนะ ซามูซามูไรก็จะวิ่งไปแต่ว่าธนูยาวผมก็พร้อมอยู่แล้ว ในขณะที่มันกำลังจะข้ามแม่น้ำมาทัพธนูยาวผมก็จะยิง ยิงเข้าไปเป็นหาฝน ตั้งท่าแล้วยิงตูมอู้ซามูไรแต่ว่าโหซามูไรตายน้อยกว่าที่คิดผมนะแต่ว่าพลธนูยาวผมก็ยิงรัวมากโอ้ โอ้ อ้าวเฮ้ยแล้วมึงตายได้ไงเนี่ยไอ้ข้างหลังนี่เอ้ามึงยิงโดนเพื่อนเดียวกันเองผมนะชิบหายแล้วพลธนูยาวผมเริ่มยิงโดนเพื่อนเดียวกันแต่ว่าซามูไรเข้าถึงตัวแล้วแต่ว่าเอาไม่อยู่กับผมนะดาบซามูไรไม่สามารถตัดลูกธนูได้ผมจึงเป็นฝ่ายชนะ <laughs> โอเคครับผมโอเคครับผมแล้วก็มาถึง challenge ที่จะท้าดวลพลังของบอสขี้ไก่ไก่อีกเช่นเคยครั้งนี้ธนูระเบิดยี่สิบแปดอันปะทะบอสขี้ไก่ไก่ตัวเดียว บอสขี้ไก่ไก่มันก็เก่งนะแต่ว่าธนูระเบิดยี่สิบแปดอันเลยนะมันจะรอดเลยผมก็อยากรู้เหมือนกันดังนั้นก็มาดูกันดีกว่ามาอืม เครื่องยิงธนูระเบิดอู้กลิ้ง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 ไอ้ข้างหลังข้างหลังทำอะไรเออตั้งพอผมนะยิงอ้าว ตูมอู้อู้อู้โอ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 ้อู้โอ้ ตูมโหเครื่องยิงธนูธนูระเบิดยังปาดทะลุตัวอู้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 ลอยไปลอยมากลิ้งกลิ้งแต่ยังไม่ตายอู้บอลขี้ไก่ยังทนได้อู้อู้โอ้อ้ออ้ออ้อ ยังมันยังมันยังคงทนต่อไปได้โอ้โหโอ้อ้อ นี่มันโอ้โหเป็นเรื่องที่ดราม่ามากบอสขี้ไก่ยังพยายามยังเขายังพยายามอู้ตู้โอ้โห ลงไปนอนกลิ้งไม่รู้กี่ครั้งแล้วแต่ว่าขี้ไก่ยังคงพยายามเข้าไปมันเขามันจะเดินไปได้โอ้โหกลิ้งอีกรอบลงไปนอนไม่รู้กี่ครั้งแล้วแต่ยังไม่ตายผมนะมันถึกมากแต่ว่าโอ้โหธนูระเบิดนี่โคตรโหดภาพผมนี่สั่นไม่หยุดเลยแล้วบอสขี้ไก่โดนยิงล้มไปกี่ครั้งโอ้โหกลิ้งจะกลิ้งอีกแล้วมันก็ยังมันก็ยังเดินต่อไปมันยังคงเดินต่อไปโอ้โหเฮ้ยมันยังไม่โอ้มันมันมันล้มอีกแล้วมันจะล้มอีกแล้วโอ้โหแต่มันก็ยังเดินต่อไปบอสขี้ไก่สู้ชีวิตมันเข้ามาถึงตัวของวธนูใหญ่แล้วเอ้ยเอ้ยมันจะหล่นมันก็ไม่หล่นมันจะล้มมันก็ไม่ล้มทำไมมันถึงได้อดทนได้ขนาดนี้โอ้มันเข้ามาเหยียบโอ้เหยียบพลธนูเรียบร้อย พลธนูยักษ์โอ้โหพลธนูระเบิด ยังคงเหลืออยู่เยอะผมนะเห็นอย่างนี้แต่ว่ามันยังคงมีอยู่บ้างแต่ว่าบอสขี้ไก่โดนยิงไปหลายครั้งแต่ก็ยังไม่ล้มเหรอเนี่ยเพราะอะไรกันยิงต่อไปยิงต่อไปพลธนูระเบิดก้าวต่อไปบอสขี้ไก่ไก่เออโอ้มันมันยังคงโอ้โหมันยังคงถึกอยู่ได้อะ ครั้งมันถึกขนาดนี้ได้เลยเหรอวะโอ้โอ้ อ้าว แต่ว่าสีน้ำเงินชนะบอสขี้ไก่ไก่ตายตอนจบครับผมโอ้โห กำลังจะลุ้นอยู่เลยว่าบอสขี้ไก่ไก่สามารถเอาตัวรอดสถานการณ์นี้ไปได้ไหมโอ้โหผมเห็นสภาพบอสขี้ไก่ไก่แล้วอดไม่ได้ที่ต้องเอาเอาใจช่วยมันนะผมนะมันจะล้มเออมันล้มกลิ้งไปหลายครั้งแล้วแต่มันก็ยังทนอยู่ได้แต่สุดท้ายทนพิษบาดแผลไม่ไหวมันเกือบจะล้มธนูระเบิดได้หมดแล้วนะแต่ว่าก็ตายซะก่อนนะผมนะฝ่ายน้ำเงินธนูระเบิดจึงเป็นฝ่ายชนะไปอืม โอเคก็จบแล้วครับผมนะสำหรับ part นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานที่ต่อไปผมนะเช่นเคยถ้าคลิปนี้ยังได้ไลค์เยอะอยู่ผมก็จะลงให้ทีๆแบบนี้พวกผมนะแล้วก็ถ้าเกิดใครมี request ที่น่าสนใจที่ไว้กดคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบ request ไหนกดไลค์ไว้ผมจะเห็นชัดครับผมมาดูดีกว่าว่าจะมี request อะไรรอผมอยู่ผมรับหมดนะไม่ว่าจะเป็น request ที่ท้าผมมาว่าให้ผมสู้ด้วยหรือว่าจะเป็น request ที่อยากจะลองดูว่าตัวไหนสู้ตัวไหนก็โอเคครับผมผมทำให้หมดแหละไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีฟูง